ใช่แล้วล่ะครับใครที่ติดตามเจ้าบอยมานานเนี่ยก็จะรู้ใช่ไหมล่ะว่าเจ้าบอยเนี่ยชอบวิ่งมากครับนี่ก็วิ่งนี่ก็วิ่งแล้วก็นี่ก็วิ่งวันนี้ก็เหมือนกันครับ
ป้าบอยอยากไปวิ่งบอยอยากเป็นแชมป์โลกแบบ4x100 สาขาเกียร์หมารางวัลเหรียญทอง
แหมถ้าจะ request ขนาดนี้มาเดี๋ยวฉันพาไปดูที่นี่กับโครงการดีญ่า วาเล่ย์-หางดง
นี่มันโครงการบ้านนี่ป้าพาบอยมาทำไมเนี่ย
เอาก็ฟังก่อนสิก็พอโครงการนี้เขามีสถานที่ให้บอยวิ่งเยอะแยะมากไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการวิ่งรอบทะเลสาบขนาดใหญ่เห็นทั้งวิวทะเลสาบแล้วก็ดอยสุเทพธรรมชาติเนี่ยมาเต็มสงบสุดๆเหมาะกับการวิ่งทั้งตอนเช้าตอนเย็นเลยนะบอยถนนโครงการเนี่ยก็ใหญ่มากพื้นที่สีเขียวก็เยอะสระน้ำแล้วก็ฟิตเนสเนี่ยมองเห็นตัวทะเลสาบชัดเจนเลยนะวิวดีสุดๆเลยล่ะเท่านั้นยังไม่พอยังใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งโรงพยาบาลตลาดสดธนาคารครบส่วนแบบบ้านที่ป้าจะพาบอยมาดูเนี่ยมารีบมาเร็วเขาเนี่ยก็เป็นแบบบ้านที่เรียกว่า type บาริซีสไตล์ยุโรปทัสคานีที่เขาเนี่ยให้พื้นที่ใช้สอยมาถึง 142 ตารางเมตรเลยนะบอยภายในเนี่ยกว้างขวางมากมีห้องด้านล่างเอาไว้ทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ดีหรือจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ห้องเก็บของก็ใหญ่จนทำเป็นฐานทัพแมงขนได้เลยส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็มีหน้าต่างบานใหญ่ให้กับทุกห้องเลยนะมันเนี่ยก็ทำให้เรานั้นดูโปร่งสบายอยู่แล้วไม่อึดอัดเห็นพื้นที่สีเขียวของส่วนกลางเนี่ยเต็มตากันเลยล่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีระเบียงชั้น 2 ด้วยเพราะว่าแมงขนน่าจะออกมาส่องน้องหมาข้างซอยซะหน่อยชั้นลอยด้านบนชั้น 2 นั่นน่ะจะไปนั่งทำไมนะแหมนั่งแหมะอยู่ตรงนั้นทีเดียวเลยนะจองที่เหรออันนี้ก็เหมาะนะครับไว้เป็นที่เก็บหนังสือหรือว่าจะเป็นที่ไว้หิ้งพระก็ได้ประตูด้านล่างเนี่ยก็เชื่อมต่อกับสวนแบบไร้รอยต่อเอาเป็นว่าได้อยู่กับธรรมชาติพื้นที่สีเขียวเยอะมุมพักผ่อนแน่นๆใกล้สถานที่ราชการสิ่งอำนวยความสะดวกครบแบบนี้ไม่ให้หลงรักได้ยังไงล่ะครับกับดีญ่า วาเล่ย์-หางดงว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะแมงขนจะวิ่งไปไหนรอก่อนสิเฮ้ย
ไม่รอแล้วอดใจไม่ไหวว่าจะไปวิ่งที่ดีญ่า วาเล่ย์-หางดง